วันนี้ก็จะมา อัปเดต ตลาดนัดสตรีทฟู้ดชายหาดจอมเทียนนะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอยู่ที่ชายหาดจอมเทียนนะคะ ตอนนี้เขามีสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วดูข้างหลังนี้คนเดินเยอะมากเลยนะ เราจะไปเดินดูว่ามีอะไรขายกันบ้างนะคะ
เหรียญซี่โครงหมูไหมคะร้อนๆเลยค่ะ เราก็ลางานได้ถึงแค่พรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ ใครโอนละ โอ้ไม่มีใครมีตังค์
ตอนนี้คนเดินเยอะมากเลยนะคะ มีอาหารสตรีทฟู้ดเยอะมาก ตลาดนี้เปิดทุกวันนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณช่วง5 โมงเย็นถึง 4-5 ทุ่มจนกว่าของจะหมดนะคะ ดูตรงนี้ ที่นั่ง มีร้านหมูกระทะหมูจุ่มด้วยนะ นี่เนื้อจระเข้ก็มี
ขาย160 บาทจ้าถือมาเลยจ้า จ้า ถือมาได้มา
พวกร้านยำร้านส้มตำนี่เยอะมากนะคะ น่ากินมาก อันนี้มากัน วันจันทร์ที่ 23 นะคะ ก็ยังคนเยอะเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะกว่านี้เยอะเลย วันนี้มากันแบบมืดๆหน่อยนะคะ ปกติจะมาเดินกันช่วงเย็น มืดแล้ว ไก่ชีสน่ากินมาก
ข้าวปลาแกะจ้า ข้าวปลาแกะอร่อยอร่อยจ้า
ตลาดมียาวมากเลยนะคะ จะเกือบ1 กิโลเลยค่ะ จะมีตั้งแต่ เริ่มต้น ลุมพินี จอมเทียนนะคะ แล้วก็จะไป ตอนนี้มียาวไปเกือบสุดถึงร้านปูเป็นเลยค่ะ
ปลาเผาส้มตำจ้า ปลาเผาส้มตำนะจ้าปลาเผาจ้า จ้าไปทอดเลี้ยงนะ
ตรงนี้ร้านนี้คนเยอะนั่งเยอะมากเลยนะคะ เป็นร้าน น่าจะเป็นหมูกระทะนะคะ
เนี่ยเต้ยเอาเนี่ยขึ้นมาเยอะเห็นไหม ดำที่บอกเต้ยมา ทุกวันเลย เอาทีละน้อยน้อยเนี่ยเต้ยเอาเนี่ยขึ้นมาเยอะเห็นไหม
ตรงนี้ร้านนี้คนเยอะนั่งเยอะมากเลยนะคะ เป็นร้าน น่าจะเป็นหมูกระทะนะคะ Les huîtres?
ดำที่บอกเต้ยมา ทุกวันเลย เอาทีละน้อยน้อย
โอ้โห ได้อะไรมากินอะ หมูทอด นั่งชิลมากนะคะ ชิลสุดๆเลย คนนั่งเยอะมาก โชว์หมูสิ โชว์หน้าทำไม เออ นั่นแหละ ก็มืดดีจังเลยนะ นี่เราเอาเสื่อมานั่งกันเองนะคะ ถ้าไม่เอาเสื่อมาเองก็ต้องนั่งแบบกับของร้าน ก็จะมืดๆกันหน่อย ไฟก็ไม่มี